สัญญาณไม่แน่นอนจากเซนต์เจมส์พาร์คนะครับนิวคาสเซิลเองอาจจะตัดใจขายอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับแล้วเร่งหาหอกใหม่เสริมคม หลังจากที่นิวคาสเซิลนั้นเปิดซีซั่นเจ๊ากับทางแอสตันวิลล่านะครับแต่เบื้องหลังปัญหาก็คือว่าอเล็กซานเดอร์อีซักนักเตะเองยืนกรานว่าอยากย้ายเป้าหมายเดียวก็คือย้ายไปอยู่ที่ลิเวอร์พูลครับบอร์ดนิวคาสเซิลเองตอนนี้เริ่มจะถอดใจแล้วนะครับเตรียมขายเพื่อรับค่าตัวสูงสุดไปแทนครับแต่ว่าขอหาตัวแทนให้ได้ซะก่อนนะครับถึงจะเปิดไฟเขียวให้ทางอีซักนั้นย้ายครับตอนนี้ผู้เล่นในลิสต์เองก็มีรายชื่อไล่มาตั้งแต่กอนคาโล รามอสของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับค่าตัวอยู่ที่ราวๆ50 ล้านปอนด์ด้วยกันเปเชนั้นต้องการขายถาวรอย่างเดียวเท่านั้นนะครับนิโคลัสแจ็กสันครับหัวหอกสายติดของทางเชลซีนะครับตอนนี้ทัพสาลิกาเองก็มองว่าเขาคือทางเลือกที่จริงจังที่สุดด้วยนะครับซามูอาเกฮาวาครับของทาง FC ปอร์โต้ค่าตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 43-45 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็เริ่มมีข่าวหนาหูมาถึงทางนิวคาสเซิลระยะหนึ่งแล้วด้วยครับปิดท้ายที่โยอันบิซ่าครับของทางเบรนท์ฟอร์ดครับที่พยายามดิวกันมานานแล้วแต่ว่ายังคงไม่สำเร็จอยู่นะครับความไม่แน่นอนถาโถมอย่างหนักนะครับในเกมล่าสุดแม้ว่าแอสตันวิลล่าจะเหลือผู้เล่นเพียงแค่10 คนแต่ทางฝั่งของสาริกาดงเองยังยิงไม่ได้ครับและตอนนี้นิวคาสเซิลเองก็เริ่มมีท่าทียอมรับนะครับเริ่มจะ move on จากปัญหาแล้วไปมองหาหัวหอกตัวใหม่มาแทนที่ดีกว่าครับถ้าอีซักไปจริงอาจต้องรอให้ดิวกันจบก่อนนะครับ